สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ช่างนิกรมีงานมาอัปเดต ลงให้ชมกันนะครับ เป็น พระแก้วมรกต หน้าตัก สิบห้า นิ้วนะครับผม มีเฉพาะองค์นะฮะ องค์นี้ไม่มีฐานนะฮะ หน้าตัก สิบห้า นิ้ว แกะสลักจากหินเขียวแม่น้ำโขงนะครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่าเขียวอมทองนะฮะ หินเขียวแม่น้ำโขงนะครับ หากองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ ทักหรือ ทักหรือโทรทางเบอร์โทร เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะฮะ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าโพสต์นะครับ หากลูกค้าสนใจทักหรือโทรมาสอบถามกันก่อนนะฮะ ไม่สั่งไม่ว่านะครับ ให้โทรมาสอบถามให้มีความรู้เกี่ยวกับด้านของหิน ราคา แล้วก็พระปางต่างๆนะฮะ ว่าท่านต้องการแบบไหน ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็สามารถทำตามทุนลูกค้าได้ด้วยนะครับ หรือว่าท่านจะเอาเป็น หยกไปเลยก็ได้นะฮะ แต่จะแพงหน่อยนะครับ แพงหน่อย เรามีทั้งหินเขียวแม่น้ำโขง หินเขียวอินเดีย หินขาวกรีด แล้วก็ หินดำเชียงแสน ดำเชียงของนะฮะ หรือจะเป็นหยกไปเลยก็ได้นะครับผม โทรมาปรึกษากันก่อนนะฮะ ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ แต่องค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม สามารถโทรมาและก็ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม